สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเที่ยวชมปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับผมนะครับ ก็เรามาดูแผนผังก่อนนะครับ ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับจะมี บาลายนะครับก็คือเป็นสระน้ำนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราลองขึ้นไปดูก่อนนะครับ ตัวปราสาทนะครับปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ อยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพียง1 กิโลเมตรนะครับ ก็ พบเจอในพ.ศ. 2544 นะครับ ตอนที่พบเนี่ยมันจะเป็นกองหิน เริ่มจากจุดแรกนะครับเราก็จะมาดูนะครับ จะมีตัวบาลายนะครับก็คือสระน้ำนะครับ อันนี้จะมีขนาด77ไร่นะครับ ก็คือจะอยู่ห่างจากตัวปราสาทประมาณ200เมตร นะครับ อันนี้นะครับสระน้ำจะมีขนาดกว้างนะครับ ก็ ตัวปราสาทนะครับก็อยู่ห่างจาก กัมพูชานะครับหรือชายแดนเขมรเนี่ยเพียง1 กิโลเมตร นะครับผมเริ่มจากจุดแรกนะครับเราก็จะมาดูนะครับ
ไม่เห็นมีอะไร
จะมีตัวบาลายนะครับก็คือสระน้ำนะครับ อันนี้จะมีขนาด77ไร่นะครับ ก็คือจะอยู่ห่างจากตัวปราสาทประมาณ200เมตร นะครับ อันนี้นะครับสระน้ำจะมีขนาดกว้างนะครับ ก็ ตัวปราสาทนะครับก็อยู่ห่างจาก กัมพูชานะครับหรือชายแดนเขมรเนี่ยเพียง1 กิโลเมตร นะครับผม
ไม่เห็นมีอะไรเป็นหมอ
<laughs> จากบาลายนะครับ เราก็จะ มาผ่านมา ทางดำเนินนะครับแล้วก็จะไปสู่กำแพงแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นกำแพงแก้วนะครับ ก็ นะครับแล้วก็เป็นระเบียงคดครับผมนะครับอันนี้นะครับได้รับการบูรณะจาก กองหินทรายนะครับ แล้วก็ตัวปราสาทนะครับก็จะมีทับหลังต่างๆด้วยนะครับ ก็เป็นสถาปัตยกรรมของเขมรโบราณนะครับ ซึ่งผสมผสานนะครับแล้วก็ ตัว อันนี้นะครับ ก็จะมี ระเบียงคดนะครับ ก็จะล้อมรอบไปด้วย ล้อมรอบในตัวปราสาทประธานนะครับ ก็พอเข้าไปผ่านตัว ระเบียงคดนะครับเราก็จะเจอสระน้ำ นะครับสระน้ำรอบๆนะครับมีทั้งหมด4ทิศนะครับรอบ ตัวปราสาทประธานนะครับ อันนี้นะครับเป็นหินทราย นะครับได้รับการบูรณะมาแล้วนะครับผม นะครับ สถานที่กว้างขวางครับผมนะครับ อันนี้นะครับ
เก่าไหมเก่าจะมีรูเห็นไหม
สมัยขอมโบราณนะครับก็จะ มีปราสาทประธานนะครับ ซึ่งมีศิวลึงนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางนะครับอันนั้นน่ะเขาจะถือว่าตัวนี้เป็นเสมือนแกนกลางของโลก นะครับที่อยู่สถิตอยู่ใน ปราสาทประธานนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตนะครับพอดี ไม่ได้ขึ้นไปถ่าย นะครับขออนุญาตจบคลิป ด้วยการชม บริเวณกำแพงรอบๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆการติดตามรับชมครับผม เอาไว้โอกาสหน้านะครับจะพาไปชมสถานที่ต่อๆไปนะครับถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม